สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ยายก็ได้มาตัดอ้อยกับหลานชายนะคะ สวัสดีค่ะ หลานชาย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เนี่ยหลานชายนะคะ
วันนี้มาตัดอ้อยครับผม มาตัดอ้อยให้ช้างนะครับ ช่วยยาย พายายมาตัดอ้อยที่เขาให้นะครับ ฟรีนะครับ ก็เอาไปให้ช้าง อยู่ไหนครับยาย อยู่พัทยา
ช้างยายอยู่สวนช้างสยามพัทยาค่ะ
อ๋อ มาไกลเลยเนาะ
มาไกล
มาไกล ก็สุดยอด
สุดยอด
กับก็ตากับยายสู้มาก
สู้มาก <laughs> ไม่สู้ก็ไม่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นต้องสู้นะคะ นี่ก็
เราเยอะเนาะ
เรามีเลี้ยงช้างเยอะ มีตานะคะ แบกมาไกลนะคะ แบกมาไกล
ขึ้นเลย
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว ตาสวัสดีหน่อยสิคะ ตาสวัสดีแม่แม่ FC หน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนยายอู๊ด
<laughs> ตาคุยไม่ค่อยเก่งนะคะ ไอพี่ควานนี่นะคะ ที่พายายมานี่ก็คืออยู่สวนสุภัตรานะคะ เป็นพี่ควานของอะไร ของโดโด้ใช่ไหม ของโดโด้ น้องก็มีช่องนะคะ ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างนะคะ พายายมาตัดนะคะที่นี่นะคะ ไปกลับก็ 100 กว่าโล เรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะคะ เราชาวช้างด้วยกัน เราตกทุกข์ได้ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ช่วยๆ กันไปนะคะ เนี่ยหลานชายนะคะ ของหลานเขาเต็มแล้วนะคะ เนี่ยเขา
ช่วยผม เคยช่วยผม
อันนี้ก็ช่วยยายทีนึงนะคะ ว่าตากับยายก็ช้านะคะ และก็อยู่ไกลก็ด้วยนะคะ อยู่ไกล อยู่ไกลมากเลย เด็กคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ต่อคนรอบข้าง ต่อคนช้างด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราเป็นควานช้างเหมือนกัน เราก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ ถึงไม่มีคะแนนมาช่วยนะคะ ก็มีแต่แรงกายและแรงใจที่จะช่วยกันนะคะ ตอนนี้ต้องขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่มาอุดหนุนนะคะ วันนี้นะคะยายอู๊ดมาหาทุนนะคะ เนี่ยทุนนะคะ <laughs> มาหาทุน ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามให้นะคะ ให้หลาน แล้วก็หลานก็พายายมาตัดอีกทีหนึ่ง เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยายลงทุนไปนะคะ <laughs> ไม่หมดนะคะ 4 วันนะคะ ขาย 4 วันไม่หมดทั้ง 4 วัน เพราะฉะนั้นทุนก็หาย กำไรก็หดนะคะ <laughs> วันนี้ยายก็เลยมาหาทุนก่อน ยัง ก็จริงๆ อ่ะ เราพูดเรื่องจริง เราไม่ได้โกหกนะคะ เพราะว่าทุนหายกำไรหด ช้างก็ไม่สบายนะคะ รถก็เสีย เพราะฉะนั้นก็เลยมาหาทุนค่ะ มาหาทุน และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทำไมยายถึงมีรถสวยนะคะ รถคันนี้นะคะ น้ำพักน้ำแรงของแม่แก้วนะคะ แม่คำแก้ว ยายได้คันนี้คันหนึ่ง แล้วก็บ้านหลังหนึ่ง ตั้งแต่โควิดยังไม่เกิดนะคะ รถคันนี้ก็กี่ปีแล้วตา 13 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ 14 ปีนี้ และตอนนี้นางก็เข้าไปอยู่ในไฟแนนซ์อีกนะคะ อีกรอบหนึ่ง นางก็เข้าไปอยู่ในไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเราไม่มีคะแนนนะคะ ที่จะมาจุนเจือครอบครัว มาซื้ออาหารให้น้องช้างนะคะ เพราะเราตกงานกันมานานนะคะ นานจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ฝากแม่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ อุดหนุนอาหารของเราได้นะคะ จันทร์อังคารพุธ แต่ว่าไม่รู้อังคารนี้จะได้ไลฟ์หรือเปล่านะคะ เพราะวันนี้ก็สายแล้ว กว่าจะเอาอ้อยไปถึง กว่าจะเอาน้องช้างอาบน้ำ กว่าจะทำความสะอาดน้องช้างนะคะ ก็อาจจะนาน ถ้าได้ไลฟ์ทันวันนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ช่องพังไม้คำแก้วครอบครัวกินจุนะคะ คนละนิดคนละหน่อยพอเป็นกำลังใจให้เราอยู่รอดปลอดภัยไปนะคะ วันนี้ยายก็มาถ่ายวิถีชีวิตของช้างๆ นะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ยายก็จะขอจบคลิปก่อนนะคะ ช่วยคุณตาเอาสับปะรด เอาอ้อยขึ้นรถนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ คนด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ